ยินดีต้อนรับสู่รายการ FreeGen Talk การค้ามนุษย์เกิดขึ้นได้กับคนทุกกลุ่ม ไม่ว่าจะเป็นเด็ก หรือผู้ใหญ่ ผู้ชายหรือผู้หญิง คุณเองก็อาจจะตกเป็นเหยื่อได้เช่นกัน หลายท่านอาจจะยังไม่คุ้นเคยกับปัญหานี้ใช่ไหมครับ เราจะมาพูดถึงปัญหาการค้ามนุษย์ที่ยังคงเป็นภัยร้ายแรง และส่งผลกระทบต่อเด็ก เยาวชน และชุมชน โดยเฉพาะกลุ่มเปราะบางที่อาจจะขาดความรู้ และตระหนักถึงปัญหานี้ ในยุคที่โซเชียลมีเดียกลายเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตประจำวันของเรา มันกลายเป็นช่องทางสำคัญที่ผู้ไม่หวังดีใช้ล่อลวงผู้คน ปัญหานี้จึงยิ่งทวีความซับซ้อนและยากที่จะตรวจจับ นี่จึงเป็นเหตุผลที่เราสร้างรายการนี้ขึ้นมา เราต้องการนำเสนอเนื้อหาที่เข้าใจง่าย ครอบคลุมในทุกมุมมอง เหมาะสำหรับคนทุกกลุ่มทุกเป้าหมาย ไม่ว่าจะเป็นผู้ปกครอง ครู นักเรียน หรือสมาชิกในชุมชน คุณสามารถเรียนรู้วิธีการป้องกันและรับมือกับสถานการณ์เสี่ยงได้อย่างมีประสิทธิภาพ สามารถติดตามเราได้ทุกสัปดาห์ ผ่านช่องทางโซเชียลมีเดียของ FreeGen อย่าลืมแบ่งปันเรื่องราวและความรู้ให้กับคนใกล้ตัว เพื่อร่วมสร้างสังคมที่ปลอดภัยไร้การค้ามนุษย์ ขอบคุณที่เป็นส่วนหนึ่งของการเปลี่ยนแปลง แล้วพบกันนะครับ